ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
ជំរាបសួរจ้าอโลกเนียสดับเจตีกรบหนึ่งเจตีสเนหา สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน พบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะในรายการสนุกกับภาษาอาเซียนภาษาเขมรนะคะ ภาษาเขมรไม่ยากนะคะท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้ภาษาเขมรไปวันละ1คำไม่มากเลยนะคะไม่มากสำหรับการที่จะจดจำนำคำศัพท์ที่ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้ไปแล้วนั้นเนี่ยนำมาใช้สร้างเป็นประโยคที่สามารถสื่อสารได้หรือเวลาที่เขาพูดอะไรมาเราก็สามารถที่จะรับฟังได้รู้เรื่องค่ะ เราเตรียมตัวกันหลายอย่างแล้วนะคะสำหรับที่จะไปเที่ยวนครวัดด้วยกันชวนก็แล้วเตรียมไปทำพาสปอร์ตก็แล้วนะคะ เรายังไม่ได้เรียนรู้คำว่าแล้วเลยค่ะ คำว่าแล้วภาษาเขมรใช้ ហើយ ហើយ ออกเสียงยากสักนิดหนึ่งนะคะ เสียงฮอ ผสมกับสระ r r คือมี r กับ e เป็นสระผสมซึ่งในภาษาไทยเราไม่มีนะคะเสียง r r นะคะ เสียงฮอผสมสระ r e และมีเสียงยอสะกดนะคะ ហើយ ហើយ แปลว่าแล้วค่ะ คำว่าแล้วเนี่ยใช้เป็นคำช่วยกริยานะคะบอกว่าการกระทำกริยาอาการนั้นๆเนี่ยได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ เช่นเราไปชวนเพื่อนแล้วนะคะเราเตรียมพาสปอร์ตแล้วเราเตรียมเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้า บอกกับท่านผู้ฟังว่าไปแล้ว
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ไปแล้ว
กระทรวงศึกษาธิการ
ท่านผู้ฟังจะพูดว่ายังไงคะ
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
ตู้ไฮ
ถนนศรีอยุธยา
ตู้ไฮ
ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
ได้แล้ว บ้านไฮ
ที่ www.moeradiothai.net
บ้านไฮ มีแล้ว เมียนไฮ เมียนไฮ ดูแล้ว ดูแล้ว เมอร์ไฮ เมอร์ไฮ ค่ะ ถ้าประโยคบอกว่า พ่อ ทานข้าวแล้ว พ่อทานข้าวแล้ว ឪពុកពិសាបាយហើយឪពុកពិសាបាយហើយ ถ้าจะบอกว่า ฉันติดต่อกับเขาแล้ว ฉันติดต่อกับเขาแล้ว เขาตรงนี้ก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่าคือใครนะคะ ท่านผู้ฟังนึกคำศัพท์ได้หมดไหมคะ ฉันติดต่อกับเขาแล้วนะคะ ประโยคนี้ก็จะพูดว่าខ្ញុំទាក់ទងជាមួយគាត់ហើយខ្ញុំទាក់ទងជាមួយគាត់ហើយฉันติดต่อกับเขาแล้วนะคะ ถ้าบอกว่าเราพร้อมแล้วนะ พวกเรามีพาสปอร์ตแล้ว พวกเรามีพาสปอร์ตแล้ว ពួកយើងមានប៉ាសពតហើយពួកយើងមានប៉ាសពតហើយฉันชวนพ่อแม่และพี่น้องแล้ว ชวนไปทั้งครอบครัวเลยนะคะ เราจะไปเที่ยวนครวัดด้วยกัน ฉันชวนพ่อแม่และพี่น้องแล้ว ประโยคก็จะพูดว่าខ្ញុំបបួលឪពុកម្ដាយនិងបងប្អូនហើយខ្ញុំបបួលឪពុកម្ដាយនិងបងប្អូនហើយชวนหมดแล้วนะคะ ชวนเพื่อนฝูงนะคะ ชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทั้งหมดแล้ว เราจะไปเที่ยวนครวัดด้วยกัน ในเมื่อเราเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้ว ครั้งต่อไปก็คงจะต้องมานัดเวลากันนะคะ ว่าเราจะออกเดินทางกันสักกี่โมงกี่ยามกันดี วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ท่านผู้ฟัง ขอลาไปก่อนนะคะ ส้มเลียไฮ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.